นี่ เป็นของที่ไม่ใช่ตนไม่ใช่เป็นตัวตนไม่ใช่มีตัวตน เบญจขันธ์นั้นไม่ใช่ตนแต่ละขันธ์ละขันธ์ ก็ได้ความชัดแจ้งลงไปว่าแต่ละขันธ์ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ลองศึกษาอยู่อย่างนี้กำหนดอยู่อย่างนี้ทั้งวันทั้งคืนดูบ้าง แล้วผลอะไรจะเกิดขึ้นผลอะไรจะเกิดขึ้นแก่จิตใจ ก็ก็จะเข้าใจได้เอง เนี่ยเบญจขันธ์เป็นปริญญยธรรมคือธรรมที่ควรรู้ควรศึกษา นี่พวกหนึ่งโดยเอาเบญจขันธ์เป็นบทเรียน ทีนี้ก็ยังมีพวกหนึ่งซึ่งจะเรียกว่าอายตนิกธรรม คือสิ่งที่เป็นไปทางอายตนะ หรือเป็นเรื่องของอายตนะ เรื่องนี้ก็มีห้าหมวดด้วยกัน หมวดละหกละหกห้าหมวดด้วยกัน หมวดที่แรกหมวดที่หนึ่งก็คืออายตนะภายใน มีอยู่หกคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ หมวดที่สองอายตนะภายนอก คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ หมวดที่สามก็คือวิญญาณทางตาวิญญาณ ทางหูวิญญาณทางจมูกวิญญาณทางลิ้นวิญญาณทาง กายวิญญาณทางใจเป็นหกด้วยเหมือนกัน แล้วก็มีผัสสะ ผัสสะ ทางตาผัสสะทางหูผัสสะทางจมูกผัสสะทางลิ้นผัสสะทางกายผัสสะทางใจก็เลยได้ผัสสะหก แล้วก็เกิดเวทนาหก คือเวทนาที่เกิดแต่สัมผัสทางตา เวทนาที่เกิดแต่สัมผัสทางหู เวทนาที่เกิดแต่สัมผัสทางจมูกเวทนาที่เกิดแต่สัมผัสทางลิ้น เวทนาที่เกิดแต่สัมผัสทางกายเวทนาที่เกิดจากสัมผัสทางใจ เลยได้เป็นห้าหมวดหมวดละหกละหก เรียกสั้นๆอีกทีก็ว่าอายตนะภายในหกอายตนะภายนอกหก วิญญาณ หกผัสสะหกเวทนาหก ก็จะก็จะเรียนได้อย่างเรียนกขกกาคือแจกลูกไปเหมือนกับ เรียนกขกกาแจกลูกไปให้เข้าใจให้คล่องแคล่วให้ชัดเจนให้แจ่มแจ้ง ว่ามีธรรมะอยู่ห้าหมวดหมวดละหกอย่างนี้ นี่ก็เป็นปริญญยธรรม คือธรรมที่ควรศึกษา ในที่สุดก็น้อมไปรู้ มีความรู้ดำเนินไปจนถึงกับรู้เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา ของอายตนิกธรรมทั้งห้าหมวดนี้ ห้าหมวดหมวดละหกมันเป็นสามสิบ อายตนิกธรรมจึงมีสามสิบก็มีห้าหมวดหมวดละหก ในสามสิบนี้แต่ละอย่างละอย่างถูกพิจารณาเห็น โดยความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ทำนองเดียวกับที่พิจารณาเบญจขันธ์ นี่จะสะดวกอย่างไหน ก็เลือกเอาว่า จะพิจารณาเบญจขันธ์ หรือจะพิจารณาอายตนิกธรรม หกหมวด ถ้ามีเวลาเมื่อไร ก็พิจารณาไม่ว่าที่บ้านไม่ว่าที่วัด ไม่ว่าที่ไหน เมื่อที่สุดแต่นั่งถ่ายอุจจาระอยู่ก็มีจิตสงบพอที่จะพิจารณาได้เหมือนกัน นี่เรียกว่าเอาจริงกันเลย ทุกเวลาทุกสถานที่ทุกโอกาส ก็มีการพิจารณา อนิจจังทุกขังอนัตตา ในเบญจขันธ์ทั้งห้า หรือในอาจนิกธรรมทั้งสามสิบหกหมวดหมวดละห้า พิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตา เห็นแจ่มแจ้งขึ้นมา ตามลำดับตามที่เป็นจริงอย่างไรมันเกิดดับอย่างไรเห็นการเกิดเห็นการตั้งอยู่เห็นการดับไป ก็เป็นญาณคือความรู้หนึ่ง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  ญาณเห็นการเกิดญาณเห็นการตั้งอยู่ญาณเห็นการดับไป เห็นตามที่เป็นจริงอย่างนี้แล้วก็จะเกิดนิพพิทาคือความเบื่อหน่าย เรียกว่านิพพิทาญาณ ญาณเบื้องต้นนี่จะมีมาตามลำดับจนถึงนิพพิทาญาณ นี่เรียกว่าตอนหนึ่งกี่ญาณกี่ญาณ ก็รวมเรียกว่านิพพิทาญาณ หลังจากนั้นหลังจากนิพพิทาก็เกิดวิราคะ ความเบื่อหน่ายความคลายกำหนัด แล้วก็มีการบรรลุมรรคผลมรรคสี่ผลสี่ กระทั่งบรรลุนิพพาน ตอนนี้เรียกว่านิพพานญาณ นับตั้งแต่วิราคะ ขึ้นไป จนถึงมรรคผลและนิพพานเรียกว่า นิพพานญาณ กำหนดได้ง่ายๆเป็นว่าญาณทั้งหลายจะมีเท่าไรก็ตามใจ แบ่งได้เป็นสองขั้นตอนหรือสองชุด ชุดแรก มีการเห็นมาตามลำดับ เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตามาตามลำดับจนเกิดนิพพิทาคือความเบื่อหน่าย ในตอนนี้เรียกว่าธรรมทิฏฐิญาณ ธรรมทิฏฐิญาณ เห็นสิ่งที่ตั้งอยู่ตามที่เป็นจริงอย่างไรเรียกว่าธรรมทิฏฐิญาณ หลังจากนั้นก็เป็นนิพพานญาณคือวิราคะแล้วก็ วิมุตติ แล้วแต่จะแยกออกเป็นกี่ตอนกี่ญาณก็รวมกันแล้วก็เรียกว่า นิพพานญาณ สรุปความได้สั้นๆง่ายๆว่าญาณนี่มันมีสอง คือสองชุด ชุดธรรมทิฏฐิญาณกับชุดนิพพานญาณ ชุดธรรมทิฏฐิญาณคือญาณ รู้ ตามที่เป็นจริง ในสังขารทั้งปวงมาตามลำดับจนเกิด นิพพิทา ที่หลังจากนิพพิทาก็เกิดวิราคะไปตามลำดับจนเป็นการบรรลุมรรคผล นี่พระอรหันต์ก็ศึกษา ปริญญาธรรม คือเบญจขันธ์บ้าง อายตนิกธรรมบ้างแล้วแต่โอกาสแล้วแต่บุคคล ท่านจึงสมบูรณ์ด้วย ธรรมทิฏฐิญาณและนิพพานญาณ เพราะการเพราะการเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา การเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นเหมือนกันหมดแหละ